พามาชมไหลบอนแบล็คเมจิคค่ะ เขายาวเฟือยแล้วนะคะ เขาไม่ได้ลงถุงเนาะ เขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่พอดี ก็เลยจะมาตัดเขาชำไว้ใหม่ค่ะ เอาออกจากตรงนี้นะคะ เอาถุงออก จะเอาชำลงถาดน้ำไว้นะคะ ทุกคนกับดินนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตัดเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะมาตัดเลยค่ะ อันนี้ข้อแรกนะคะ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง อันนี้ข้อที่สองค่ะ อันนี้ข้อเขาก็ตัดครึ่งหนึ่ง นี่นะคะก็จะได้ประมาณสองข้อเนาะ อันนี้หนึ่งกิ่งแรกนะคะ หนึ่งไหลแรก เดี๋ยวจะทำไหลนู้นค่ะ แต่ไม่ถ่ายนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ฝนกำลังจะตกนะคะกำลังครึมๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ ก็ยังไม่รดน้ำนะคะ ตอนพามาดูไหลที่ตัดได้ค่ะ ทุกคน มีหนึ่งไหล สองไหล สามไหล อันนี้เล็กหน่อยนะคะสี่ไหล ห้าไหลนะคะ อันนี้มีสองไหลเนาะแต่นับเป็นหนึ่งเพราะเขายังไม่มีรากก็หกอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเจ็ดอันนี้ก็มีสองข้อแต่รากยังไม่เกิดเดี๋ยว เราก็นับเป็นหนึ่งก่อน เอาไปชำเขาไว้นะคะ ประมาณเจ็ดไหลนะคะ ทุกคน แล้วก็มีไหลนี้ที่ยังไม่ได้ตัดเนาะที่พอโผล่แล้ว แล้วก็มีเพิ่มนะคะกำลังขาวอวบค่ะ อันนี้หนึ่งไหลสองไหลนะคะ ทุกคนสามไหลอยู่ตรงนี้ มีตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ไหลนะคะ อันนี้คือไหลบอนแบล็คเมจิกเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะแบ่งไว้ทั้งหมดสองไหลนะคะ อาจจะมีถึงสามไหลนะคะ ทุกคนอยู่ในกระถางนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็อย่างละหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็ได้ทั้งหมดนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อันนี้ห้าหกนะคะทุกคน อันนี้เจ็ดแปดนะคะ ประมาณเจ็ดแปดไหลได้ค่ะทุกคน ได้เยอะอยู่ อันนี้ก็มีอย่างละสองข้อนะคะสองไหลนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็พาไปชมต้นแม่เขาปิดท้ายด้วยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ เราก็ไม่ต้องรดอะไรมากก็ได้ค่ะ ก็ผสมน้ำปูนใสรดเขาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าฝนกำลังตกแล้วเนาะไม่ต้องรดน้ำเยอะ ค่ะ ก็ผสมน้ำปูนใสรดเขาไม่ให้เกิดเชื้อรานะคะ ทุกคนใช้ปูนใสแทนปูนแดงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ต้นแม่เขาสวยงามเขาก็ยังคงอยู่ค่ะ เอาไหลเขาไปชำไว้นะคะ สำหรับคลิปชำไหลในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าชำเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ